สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง PALMY Fisher นะครับผมวันนี้ก็ จะพามาทำ ฝาปิดตู้ปลาราคาถูกนะครับผมวันนี้ก็จะพามาทำฝาปิดตู้ปลาราคาถูก อาจจะถูกใจคนบ้างหรืออาจจะไม่สวยบ้างยังไงก็ต้องรอติดตามชมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับผมไป อันดับแรกนะครับในการทำนะครับ ก็คือเราเอาฟิวเจอร์บอร์ดมานะครับนี่ครับผมฟิวเจอร์บอร์ดมาแล้วก็ มาวัดขนาดตู้กันเลยครับขนาด ความกว้างของตู้นะครับเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ เราก็ต้องวัดแล้วก็ตัดก่อนนะครับประมาณเท่านี้เนาะ นี่ครับประมาณเท่านี้ครับ ประมาณเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องขีด เส้นตรงกันนะครับ ผมก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดนะครับมาขีดด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีไม้บรรทัดยาวๆนะครับ เราก็ ใช้วิธีการนี้นะครับ ทำให้ตรงนะครับ ก็ได้เป็นแผ่นมาแล้วนะครับผม อันดับต่อไปก็คือ ผมวัดไว้กี่เซนติเมตรนะครับ คือเรา วัดขึ้นไป ประมาณ เอาที่ชอบแล้วประมาณ4เซนก็ได้ครับ ประมาณ4เซนติเมตรนะครับกรีดเลยนะครับ กรีดไปเลยนะครับ ไม่ต้องให้มันขาดนะครับกรีดตรงนี้นะครับ กรีดให้มันเป็นรอยนะครับสามารถพับได้นะครับ พอเรากรีดเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เราก็ดัด ขึ้นไปประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นเหมือนโครงสร้างของ ตู้ปลานะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ ยิง ปืนกาวนะครับใส่แล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้เขาทรงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หักมามุมแบบนี้อีกนะครับ นิดนึงนะครับ นี่นะครับลักษณะเขาก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็มาตัดตรงท้าย ก็มา หาตู้แล้วใส่ก็มะเร็งนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมนี่ก็ งอก็นั่นมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ตรงนี้ผมตัดเยอะไปหน่อยนะครับก็ หัดทำพร้อมๆกันนี่แหละครับ <laughs> ก็จะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่นะครับข้างหน้า ประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆนะครับแล้วก็มาตัดข้างๆกันต่อเลยนะครับผม เราก็ทาบกันอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีคนช่วยนะครับผมทำคนเดียวนะครับตอนนี้ก็ จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ <laughs> นิดนึงอีกแล้วนะครับนิดนึงอีกแล้ว เราก็ขีดไป เหมือนเดิมเลยนะครับผม ขีดไปแล้วก็ตัดนะครับ ตัดตามรอยร่องเลยนะครับ แท้ๆนะครับสรุปสุดท้ายเราก็ได้มา2อันนะครับ เราก็จะทำการ ใส่แบบนี้นะครับ เราก็ต้องอาศัยกาวยางอีกเหมือนเดิมนะครับติดแปะนะครับผม นี่นะครับ ในที่สุดก็ โอเคนะครับ ก็เสร็จ อันนี้คือโครงสร้างของเขานะครับ ผมก็วัดไม่ตรงเท่าไหร่ <laughs> ขอโทษขออภัยนะอันนี้คืออันแรกที่ทำนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำด้วยงบ ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับไม่ได้หรูหราอะไร ใครที่ไม่มีงบทำก็ทำแบบ นี้ก็ได้นะครับแบบ ฝาปิดแบบฟิวเจอร์บอร์ดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำ ที่เปิดปิดแบบรูดนะครับให้ดูนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ ตำแหน่งที่จะเปิดปิดฝาตู้นะครับผม จะใช้2ฝั่งเลยนะครับผมในการเปิดปิดนะครับ ก็ แล้วก็ตัดนะครับทีนี้ เราวัดแล้วนะครับเราก็ตัดออกตามช่องที่วัดเลยนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเจาะรูแล้วนะครับผม เจาะรูแล้วข้างในแล้วก็พลิกด้านบนขึ้นมา คือผมจะทำประมาณนี้นะครับ ขออนุญาต เห็นไหมเอ่ย ก็ ไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะก็จะสามารถ เคลื่อนเปิดปิดได้นั่นเองนะครับผม นี่ก็คัดไว้ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถเป็นล็อกเป็นบล็อกได้นั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมก็เอามาติด ให้เราจับได้เลื่อนได้นะครับผม นี่นะครับผม เหมือนตู้เลยนะครับ เหมือนฝาของอะไรนะอะคริลิกนะครับ นี่เราก็ใส่หลักการเดียวกันนะครับผมได้เหมือนกันนะครับผม ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในที่สุดนะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ฝาปิดตู้ปลานะครับผม นี่นะครับผม มีช่องปิดเปิดนะครับผม แล้วก็สามารถให้อาหารปลาได้นะครับ ทั้งสองช่องเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง PALMY Fisher ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มา สอนทำ ฝาปิดตู้ปลาราคาถูกๆนะครับสำหรับใครงบน้อยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตังค์นะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับที่รับชมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับผม